สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ สภาผู้แทนราษฎรประเทศอินโดนีเซียได้ผ่านร่างกฎหมายการย้ายเมืองหลวงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยอินโดนีเซียเนี่ยได้ตั้งชื่อเมืองหลวงใหม่ว่านูซันตารา หลังจากฝ่ายนิติบัญญัติอนุมัติการย้ายจากจาการ์ตาไปยังกาลิมันตันนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าทางตะวันออกของเกาะบอร์เนียว ชื่อเมืองหลวงใหม่ก็แปลว่าหมู่เกาะในภาษาชาวอินโดนีเซียค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้นะคะ ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะคะ ได้กล่าวในตอนหนึ่งของสุนทรพจน์ เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีเอกราชอินโดนีเซียนะคะ เผยว่ามีแผนการย้ายเมืองหลวงออกจากกรุงจาการ์ตา ไปยังพื้นที่จังหวัดกาลิมันตันตะวันออก ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวนะคะ เขาได้กล่าวว่าผมขอแจ้งแผนการย้ายเมืองหลวงไปยังกาลิมันตัน เมืองหลวงแห่งใหม่ของเราจะไม่เป็นเพียงสัญลักษณ์สะท้อนเอกลักษณ์ประจำชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นความก้าวหน้าของประเทศ ส่งเสริมความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจ เมืองหลวงใหม่จะเป็นเมืองของทุกคนที่เน้นพลังงานสะอาดบนพื้นฐานเมืองอัจฉริยะ ย้ายเมืองหลวงใหม่ในครั้งนี้นะคะ จะมีความกังวลเกี่ยวกับความยั่งยืนของจาการ์ตา ศูนย์กลางทางการเมืองที่แออัดและกำลังทรุดตัวนะคะ ซึ่งจาการ์ตาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ทรุดตัวเร็วที่สุดในโลกค่ะ จาการ์ตาตั้งอยู่บนพื้นที่ลุ่มใกล้ทะเลนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะถูกน้ำท่วม และเป็นหนึ่งในเมืองที่ทรุดตัวเร็วที่สุดในโลกตามรายงานของ World Economic Forum เมืองหลวงเก่าได้ทรุดตัวลงสู่ทะเลชวาในอัตราที่น่าตกใจ เนื่องจากมีการขุดเจาะน้ำบาดาลมากเกินไป นอกจากนี้ก็ยังเป็นเขตเมืองที่มีประชากรมากเกินไปที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะ องค์การสหประชาชาติระบุว่ามีคนอาศัยอยู่มากกว่า สิบ ล้านคน โดยประมาณ สามสิบ ล้านคนเนี่ยอยู่ในเขตรอบนอก ข้อมูลจากสำนักงานวางแผนและพัฒนาแห่งชาติชี้ว่าเมืองหลวงใหญ่จะมีพื้นที่ทั้งหมดถึง สองแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เฮกตาร์ หรือประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ซึ่งเกือบทั้งหมดก็มาจากพื้นที่ป่า อินโดนีเซียเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนใหญ่ในเกาะบอร์เนียว ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก โดยมาเลเซียและบรูไนนะคะ ต่างถือครองพื้นที่ทางตอนเหนือ การย้ายเมืองหลวงเป็นการดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ปี สองพันสี่สิบห้า ของอินโดนีเซีย ซึ่งรวมถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ทั่วถึงและเท่าเทียมกันมากขึ้น ผ่านการเร่งพัฒนาในภูมิภาคตะวันออกนะคะสำหรับการเลือกเมืองกาลิมันตันตะวันออกเป็นเมืองหลวงใหม่นั้นนะคะ พิจารณาจากหลายประการ อย่างเช่นความโดดเด่นของภูมิภาค และก็ยังสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่าศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแห่งใหม่จะเกิดขึ้นใจกลางหมู่เกาะด้วย เมืองหลวงใหม่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนทำเลยุทธศาสตร์ เนื่องจากตั้งอยู่ใจกลางประเทศ ขนาบข้างด้วยเส้นทางเดินทางทะเลนะคะ ในหมู่เกาะในช่องแคบมากัสซา ซึ่งทำหน้าที่เป็นเส้นทางเดินเรือสำหรับอุทยานแห่งชาติและก็ภูมิภาค ที่ตั้งใหม่ก็ยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ อย่างเช่น สนามบิน ท่าเรือ และก็ถนนที่ดีกว่า ตลอดจนความพร้อมทางโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ อย่างเช่น เครือข่ายที่เพียงพอพลังงานและก็น้ำดื่มค่ะนอกจากนี้นะคะ เมืองหลวงใหม่แห่งนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับเมืองสนับสนุนสองแห่งที่พัฒนาขึ้น ได้แก่บาลิกปาบันและสมารินดานะคะ ในขณะเดียวกันก็ยังมีที่ดินพร้อมใช้จากการควบคุมโดยรัฐบาลในภูมิภาคก็เพียงพออย่างมากนะคะสำหรับการพัฒนาเมืองหลวงของประเทศ ขณะที่ความเสี่ยงจากภัยพิบัติในภูมิภาคก็มีน้อยมากเช่นกันค่ะรัฐบาลนะคะเชื่อว่าการก่อสร้างเมืองหลวงใหม่แห่งนี้จะมุ่งเป้าไปที่สี่เสาหลักของวิสัยทัศน์ในปี สองพันสี่สิบห้า ของอินโดนีเซีย ซึ่งก็รวมถึงการพัฒนามนุษย์และความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ต่อไปก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน การพัฒนาอย่างเท่าเทียม และการเสริมสร้างความสามารถในการปรับของประเทศให้แข็งแกร่ง ตลอดจนธรรมาภิบาลที่ดี รวมทั้งคาดหวังว่าเมืองหลวงแห่งใหม่เนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของกาลิมันตัน แล้วก็กระตุ้นความเข้มแข็งของห่วงโซ่คุณค่าภายในประเทศทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออก ซึ่งในที่สุดก็จะกระจายไปทั่วประเทศอย่างเท่าเทียมกัน การพัฒนาเมืองหลวงใหม่ของประเทศจะทำให้อินโดนีเซียมีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์มากขึ้น ในแง่ของเส้นทางการค้าทั่วโลก กระแสการลงทุนและนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งการขับเคลื่อนเมืองหลวงใหม่แห่งนี้นะคะ จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ขณะเดียวกันก็จะรักษารวมทั้งฟื้นฟูสภาพแวดล้อมโดยรอบด้วยค่ะโดยอินโดนีเซียนะคะได้กล่าวว่าการพัฒนาเมืองหลวงใหม่จะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ซึ่งในระยะแรกเนี่ยน่าจะเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยคาดว่าจะพัฒนาต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินกันว่าโครงการเมืองหลวงใหม่น่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก ล้านล้านรูเปียนะคะ หรือประมาณ สามสิบสองพันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยสรุปแล้วนะคะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยประกาศจะเนรมิตเมืองเพื่อที่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ฟื้นฟูธรรมชาติในจังหวัดกาลิมันตันนั่นเองค่ะ ซึ่งกาลิมันตันนะคะ ถือว่ามีการทำเหมืองมากที่สุดถึง ห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งกว้างใหญ่กว่าประเทศเบลเยียมซะอีกนะคะ ซึ่งผู้ที่ได้รับอนุญาตในการทำเหมืองถ่านหินก็มีใบอนุญาตอย่างน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายเลยทีเดียวค่ะถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ